สวัสดีค่ะ มาค่ะ มื้อนี้ได้เมนูข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้า อันนี้จะเป็นซาวน้ำปลาร้าเด้อจ้ะทุกคน ที่ผ่านมามื้อก่อน มื้อตึง มื้อใด เป็นข้าวปุ้นน้ำซาว อันนี้จั่งซาวน้ำปลาร้า เพราะว่าสีจะเข้มกว่าเด้อจ้ะทุกคน อันนี้เป็นข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าแซลมอนเต๋า แซลมอนดองซีอิ๊วเต๋าเด้อค่ะ ของร้านสมายทะเลดองคือเก่า ซี้ดซ้าดว่ะ มาจ้ะ เส้นข้าวปุ้นคือเก่า เต๋าๆ แบบนี้เลย แซลมอนดอง นี่ กันจอง กันจองลวก คือเก่า แซ่บ ม่วนเลย มื้อนี้ลีลาคักเทื่อสิได้กิน มาจ้ะ ขอม่วนจั่งซี้เลย คำใหญ่ๆ ใหญ่คักใหญ่แน่ หาดน้ำ ข้าวปุ้นกับผักกาดจอง เลิศ สดเลย คะน้า ซูซ่าเลยจ้ะนี่ กินกับบักเขือ พ่อปลูกเอง อยู่ทุ่งเลยจ้ะทุกคน อ่อนๆ หวานๆ ผักเขียวอีกแล้ว แซ่บ มีประโยชน์ด้วยจ้ะเนี่ย เป็นผู้หญิงจั่งซี้ กินกับหยังก็แซ่บ นี่ ม่วนจั่งซี้เลย มะเขือ ปลูกเอง แซลมอนเต๋าชิ้นใหญ่ๆ กระถิน กินแก้หวัดจ้ะ มันส่วง เป็นอยู่หั่นล่ะ อากาศแปรปรวนช่วงนี้ สด จ้ำต่อน กระเทียม แข็งแล้ว ขันคะน้าจ้ะแซ่บ สดไปเลย สองตอน เข้ากัน เกลือน้อย ม้วนปิดท้าย ม้วนยากเลยจ้ะวันนี้ แซ่บคัก กรอบหวานมาก พ้อกันใหม่เมนูหน้านะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในนะจ้า สวัสดีค่ะ